ถูกทีละเก้าแสน
อือหือ
จ้ะการอยู่เกาหลีก็นับถือบ่อยมากจ้ะ
นับบ่ไหว
บ่อยจน
จำไม่ได้ถึงจะงวด
ถูก
จ้ะ
ถูกจนแบบว่าเรื่องเลขนี้ได้ทุกงวดแน่นอน
แม่จ้ะ
ได้
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับข้างหน้านี้คือรถเจเปิลนะ เอฟ ซี นะคือเจเปิลได้โชคได้ลาภนะครับ คือถูกได้โชคหรือไปเนาะได้โชคได้แนวทางนะครับ จนได้ซื้อรถเนี่ยนะครับผมอันนี้เป็นรถมือสองเนาะราคาก็เกือบ สองแสนนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับก็ดีใจกับเจเปิลด้วยนะครับ วันนี้เจเปิลจะมีต่องวดให้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันนะครับผมเดี๋ยวท่านแอดมินมาครับ เจ๊เปิ้ลเนาะ
ได้ข่าวว่าถูกจนได้ซื้อเลข
ซื้อรถ
เฮ้ยซื้อรถ
ได้ซื้อเลข
ซื้อเลขจะได้ซื้อรถ
ซื้อกันได้ซื้อเลข
คำแน่ผู้อื่นเขาซีเรียสน้ำเฮา
จ้ะ
อ่ะ
เจเจเปิ้ลครั้งแรกเนาะ
จ้ะ
ก็เป็นจังไดครับ ถูกงวดที่แล้วถูกจักบาทเนาะ
ก็ถือหลายอยู่จ้าถือก็ได้ซื้อรถคันนั้นละจ้ะ
ได้ซื้อรถคันหนึง
ซื้อสดเลยติ
ซื้อสดจ้ะ
ปูดนะพี่น้องนะครับซื้อสดนะบ่ธรรมดาเด้อ
จนได้ซื้อรถ
เพราะว่าได้ข่าวว่าเจเปิ้ลเนี่ยเคยไปอยู่เมืองนอกด้วย แล้วก็ถูกเลขบ่อยด้วย
แม่นจ้ะ
ก่อนที่จะกลับมาอยู่ไทย
จ้ะ
โอ้เมื่อก่อนถูกอยู่เกาหลีนี่ถูกบ่อยมากแค่ไหนครับ
ถือจักบาทถือหลายปานใด
เลขทูบ
อืม
เลขทูบแล้วก็เลขอันรถมอเตอร์ไซค์จ้ะมันจะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมันสิออกบ่อย
ครับ
ก็นำตัวนั้นละจ้ะเมื่อปี
อืม
จ้ะมันก็สิออกวนอยู่นั่นละจ้ะ
ครับ
งวดได้ซื้อรถนี่ก็รถมอเตอร์ไซค์ละจ้ะ
อืม
งวดเมื่อหันก็มาวนออกอีกห้าหกเนาะจ้ะ
อืม
งวดก่อน
แสดงว่าเป็นคนดวงเฮงนะครับ
คนดวงดีคนดวงเฮงแล้วงวดนี้เป็นจังไดเอ่อมีเลขไหนหมานแล้วติ
งวดนี้ก็มักทะเบียนรถคันใหม่นี่ละจ้ะ
มักทะเบียนรถคันใหม่
ถ้าคันใดมาหาปูก็มักออกคันนั้นแม่จ้ะ
อืม
งวดเมื่อหันเพิ่นก็ยังมาออกตัวเก่าอีกอยู่เนาะห้าหกงวดก่อนเนี่ยหกห้าบัดนี้คันนี้ก็มักอยู่จ้ะ
มักอยู่เนาะ
จ้ะเลขบ่หลายตัวดอกมักแต่เลขทะเบียนรถนี่ละจ้ะ
เลขทะเบียนรถคันเดียวที่เราออกคันใหม่
แม่นจ้ะ
เราก็เลยชอบ
แม่นจ้ะ
ตั้งแต่ออกมาเนี่ยได้ฝันถึงรถตัวนี้บ้างไหม
บ่ได้ฝันจ้ะรถตัวนี้บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน
แต่ว่าถ้ามาหาปูอยู่ลานถ้ำนี่รถอันเลขรถมักจะออกจ้ะถ้าคันใดมากก็มักจะออกคันนั้น
เพราะว่า
ก็สิ
เจเจเคยได้เนาะแต่กี้อันมาจากเกาหลีนี่คือขาบวมแม่นบ่คะ
จ้ะ แม่นจ้ะบ่สบายก็เลยได้กลับมาบ้านเฮา
โอ้ได้
มาบ้านเฮาก็เลยได้มาหาปู่มาบามาบนปู่มาแก้บนก็มาหาปู่อยู่นี่ก็ออกสามโต
อืม
ครับ
จ้ะ
มื้อนั่นน่ะเนาะ
จ้ะรอบแรก
ถือสามตัวขาก็เศร้าเจ็บไป
ขาเศร้าแล้วจ้ะตอนนี้ก็ขาก็ดีแล้วย่างได้ปกติ ตอนที่มาใหม่ๆมันย่างบ่ได้จ้ะ
อืม
ขามันบวม
ขาบวมแห้งเลยเนาะ
จ้ะ
จนว่า
บวมใหญ่
ได้นั่งเอา
ได้ย่างลากขาเอา
อืม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วจ้ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นบุญของพี่เขาแล้วก็เป็นโชคของหลาย ๆ คนที่ได้ดูทุก ๆ ช่องนะครับตอนนี้นะนะครับอ่ะมารอติดตามว่าทีมงานเขียนเรา พร้อมหรือยังอ่ะลงพิมพ์พร้อมแล้วบอครับผมโอ้ลงพิมพ์
มีมักเลขหกสองเก้าจ้ะ
หกสองเก้า
แม่นจ้ะแล้วก็ตัดเอากะกลับหัวหกกับเก้าตัวเดียวกันแล้วก็อยู่ในทะเบียนรถจ้ะ
ทะเบียนเต็มตัวใดก็เจ๊
หกสองเก้าจ้ะ
สามตัวหนึง
แม่นจ้ะแล้วก็
ซื้อง่ายแท้
ซื้อสองเก้าหกสองกลับไปกลับมาเอาจ้ะ
อืมทะเบียนรถก็บ่หลายตัวบ่พอได้ซื้อยากเนาะ
จ้ะ
กลับจากเกาหลีก็ถือสามตัวอืม
ซื้องบ ประหยัด
หกสองเก้า
หกสองเก้าเอา
จ้ะ
ให้หน่อยครับ
สองตัวเหรอครับ
นะครับ
หกสองเก้าสองตัวก็จะมีหกสอง
ครับ
สองหกเก้าสองสองเก้ามีส่ำนั้นล่ะจ้ะ
งวดนี้วางแผนไว้แล้วบ่ว่าสิจัดจักบาท
ก็อยากให้มันได้ซ้ำเก่าพุ่นละจ้ะ
ได้ซ้ำเก่า
ให้มันได้เทอละเก้าแสนเก้าแสนไป
ได้เก้าแสนทุกงวดทุกงวด
จ้ะ
ว่าเนาะเอาผู้ใดมักตามก็จัดตามนะครับ เพราะว่าคนดวงเฮงนี่กว่าจะหาเจอได้นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเอาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มื้อนี้ก็มาบอกแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี นะครับที่
แบ่งปัน
จ้ะ
ตรวจสอบ
แนวทางทางช่อง
ของ
เพจนะครับ
เพิ่มเติมตัวใดนะครับเจ๊
ก็มีมีซ้ำนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าเฮาก็กลับเอาก็ได้จ้ะ
ครับเอาหน่อยๆแคนๆเนาะเจ๊เนาะ
แม่นจ้ะ
เก้า
สองตัวก็ไปกลับน้ำเนาะ
หกสอง
จ้ะหกสองเก้า
ครับ
เก้าสอง
ตำบลนิดนึงครับคุณบัง
หกสองหกเก้า
จ้ะ
อ่ะ
กลับไปกลับมาเอาจ้ะ
มีแค่นี้เนาะเป็นทะเบียนรถมื้อนี้เอารถมาบ่ครับ
เอามาจ้ะจอดอยู่พุ่นจ้ะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งทะเบียนรถเพิ่น
เดี๋ยวหันมาทางนี้นั่นเลยเด้อค่อยๆจ้ะเจ๊
สองเก้าเนาะจำง่ายๆ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
ไปดูทะเบียนรถกันเลยนะครับ
นะคะของเจ๊เปิ้ลนะคะงวดนี้นะคะ
ได้จาก
ได้หกสองเก้าสองเก้าแล้วก็หกสองงวดวันที่สิบหกกันยายนนะคะพศ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับเจ๊เปิ้ลแปดแสนนะครับคุณถูกก็คือเอามาตามกับแปดแสนเก้าแสนนะครับเดี๋ยวเอาไปเป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหกสองเก้าสองเก้าเก้าสองและหกสองสองหกนะครับ ขอบคุณมากครับเจ๊
จ้า
ขอบคุณเจ๊เปิ้ล
ถูกเทื่อละเท่าไหร่ก็เจ๊
อันใดก็จ้า
ถูกเท่าไหร่ก็ค่ะ
เก้าแสนจ้า
ถูกเก้าแสน
จ้า
ล่าสุดนี่แม่นบ่ค่ะ
ล่าสุดจ้า
ถูกเก้าแสนบาทนะคะ เอฟ ซี
เก้าแสนต้องซื้อตัวเท่าไหร่ถึงจะได้เก้าแสน
โอ้โหก็ลงทุนหลายอยู่เด้อจ้า ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อจ้า
จะเป็นงวดนี้นะคะเอฟ
จ้า
ซี
เป็นแนวทาง แสดงว่าถูกทั้งล่างทั้งบนอย่างเงี้ย
ตัวเลขลงก็
ถืออันเฉพาะบุญนี่ละจ้าสามตัวตรงนี่ละจ้า
ครับ
สามตัวกี่งวดติดแล้วครับผม
สามตัวสองงวดติด
สองงวดติดแล้ว
ตัวสองงวดติดนะคะเจ๊เปิ้ลนะคะ เอฟ ซี
อยากเป็น
งวดล่าสุดนี้ก็ถูกสามตัว
จ้าสามตัว
สำหรับ
สามตัว
ตัวนี้จะงวดแล้วเหรอคะ
เนาะ
สามตัวตรงสองงวดจ้ะ
สองงวดติด
จ้ะแต่ว่างวดวันหนึ่งหันมาหาหกด้วยจ้ะงวดวันหนึ่งหันแต่ว่ากะงวดวันหนึ่งหันกะบ่ได้มากหลาย แต่ว่ากะตัดหาแต่ก็ซื้ออยู่ในทะเบียนรถเจ้าของนั่นละจ้ะ
ค่ะ เจ๊เปิ้ลคนดวงเฮงนะคะ
วันนี้ก็เลยเอารถคันนี้มาก็เลยมักคันนี้ละจ้ะเลขก็งาม
บ่แน่ได้เนาะออก
เลขตัวใดนะงวดนี้เลขตัวใดคะ
จ้ะ
ย้ำตัวเลขนะเจ๊
หก สองเก้าจ้ะ
หกสองเก้า
จ้ะ
สองตัวมากตัวใดจ้ะ
มักทั้งหกสองทั้งสองเก้าจ้ะ
อืม
ถูกครั้งละเก้าแสนเจเปิ้ล
เพิ่นดวงดีดี เด้
งวดแรกได้ตัวไหนครับ
อ่างวดมาหาปูตอนนั้นออกเจ็ดแปดเจ็ดหกแปดหรือเจ็ดแปดหกอันนั้นก็ได้จ้ะ
ได้สามตัวบ่
แม่นจ้ะแล้วก็มางวดอันก่อนหน้านี้ที่ออกแปดหกห้าจ้ะ
ครับ
แปดหาซื้อบ่ได้ก็เลยมาจับเลขไฟกัน
อ่า
จ้ะถืองวดนั้นละถือหลาย
ล่าสุดเลยจ้ะ
ล่าสุดกะตัดหาออก แต่ว่าก็ซื้อในทะเบียนรถก็บ่ได้ซื้อหลาย
ครับ
ซ้ำงวดที่ผ่านมาจ้ะมันออกหาหกจ้ะมันก็ออกตัวเก้าอีก
ครับแล้วงวดนี้ก็คือ
งวดนี้ก็เลยเอารถคันนี้มาจ้ะแต่ว่าน่ะเป็นทะเบียนมอเตอร์ไซค์
ครับ
จ้ะคันนี้ก็มากตัวนี้ละจ้ะหกสองเก้า
หกสองเก้าสองเก้า
แม่นจ้ะเพิ่นกลับมาให้ในตัวแล้ว ทั้งหกสองสองเก้าจ้ะ
ขอบคุณอ่า
เจ๊เปิ้ล
เจ๊เปิ้ลเจ๊เปิ้ล
เปิ้ลพาปัง
เปิ้ลพา
จ้า
เปิ้ลพาปังแล้วกันนะครับสำหรับนี้อ่าทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าต่อไป